หล่อไปให้สุดกับล้อเวกแท้พร้อมกับปั๊มเบรก Brembo ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้นะคะก็มาส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่งหล่อๆงบใน 200,000 บาทนะคะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวปุ๋ยพาไปชมนะคะ กับเจ้าตัวรถรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวกระบะนะคะ ยกสูง 4 ประตูรุ่นขายดีของเรานะคะ รุ่นหล่อสุดๆ โหดสุดๆ นั่นก็คือในตัว Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ ให้แรงม้าถึง 210 แรงม้าเลยค่ะ แรงบิดให้ถึง 500 นิวตันเมตรเลยนะคะ ให้ความแรงมากๆเลยค่ะ กับเจ้าตัวเจ้าพี่ใหญ่ของเราไดโนเสาร์ของเรานะคะ ตัว Raptor ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ ในระบบ Ford Pass นะคะ ตัวนี้สั่งได้ในระยะไกลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะดู GPS รถนะคะ สามารถปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถในระยะไกลได้ด้วยนะคะ ตอนนี้มาดูกันค่ะว่า signature ของเขานะคะ ในตัว Raptor นะคะ จะได้มาเป็นแบบไหนบ้าง ในตัวด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้า signature ของเขาเลยนะคะ จะเป็นตัว FORD สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวกล้อง 360 ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีกล้อง 360 มาให้แล้วนะคะ คือกล้องมองรอบคันนั่นเองค่ะ ตัวกันชนด้านหน้าเขานะคะ signature จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้านค่ะ ตัดกับตัวสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้รถจะเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้สีเทาเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ในตัว Raptor นะคะ ของเรานะคะจะมีทั้ง 2.0 แล้วก็ 3.0 ด้วย ส่วนตัว 3.0 นะคะ จะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองค่ะ ตัวกันชนหน้านะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ กันชนหน้าให้มาถึง 6 จุดนั่นเองนะคะ ในตัวเซ็นเซอร์เนาะช่วยเบรกช่วยเตือนกันชนนะคะ ครบครันเลย ตัวไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ ไฟหน้า LED นะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติเช่นกันนะคะทำให้เราสะดวกสบายในการขับรถนะคะ ไม่ต้องคอยเปิดไฟสูงนะคะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่เปิดไฟสูงรถสวนมานะคะ ตัวไฟหน้าไฟสูงของเขานะคะ ก็จะ drop ให้หรือว่าดับให้ออโต้นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีเป็นตัวคิ้วล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวคิ้วล้อของทรง Raptor นะคะ จะเป็นทรง 6 นิ้วเรียบแบบนี้เลยสีดำด้านนะคะ และนี่เลยหล่อๆของเขาที่ต้นคลิปเมื่อกี้เนาะจะเป็นนี่เลยค่ะลูกค้านะคะ เพิ่มเป็นตัวล้อแม็กขอบ 20 เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อเวกแท้เลยนะคะ เป็นก้านวายสีดำด้านค่ะ พร้อมกับติดตั้งตัวปั๊มเบรก Brembo สีส้มด้วยนะคะ ตัวปั๊มเบรกนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรสีส้ม สีแดง สีเขียวมะนาวสีเหลืองนะคะ เราก็มีพร้อมนะคะ ขอให้ลูกค้าสั่งมาปุ๋ยจัดให้ได้เลยค่ะ ตัวโช้คหรือว่าช่วงล่างของตัว Raptor ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นตัวช่วงล่างแบบเดิมๆนะคะ จะได้อยู่ในประกันตัวรถนะคะ 5 ปี warranty ตัวรถ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนั่นเองค่ะ มาดูค่ะ ตัวกล้อง 360 นะคะ จะอยู่ที่กระจังหน้าแล้วใช่ไหมคะ และนี่เลยค่ะ ยังจะมีตรงที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ตัวกล้อง 360 องศาก็คือกล้องมองรอบคันนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะที่กระจกมองข้างก็จะได้เป็นตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ พร้อมกับระบบ blind spot ที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวจุดเขาเรียกว่าจุดบอดนะคะ เวลาที่รถวิ่งมาใกล้หรือว่า อยู่ใกล้ๆนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะกระพริบที่กระจกมองข้างนั่นเองค่ะ ตัวบันไดข้างของ Ford นะคะ ตัวนี้นะของ Raptor เขานะคะ จะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะคะ ในตัวบันไดข้างเนาะจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ มีตัวกันลื่นให้ด้วย แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยนะคะ มาดูภายในค่ะ ตัวภายในของเจ้าตัว Raptor นะเขาจะออกแบบเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีส้มนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor นั่นเองค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ แล้วก็จะเป็นทรงเหมือนรถแต่งเลยรถซิ่งเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะตัดกับสีส้มเดินด้ายส้มรอบคันพร้อมสัญลักษณ์ Raptor ด้วย พวงมาลัยก็ให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ หน้าจอ 12 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สายด้วยนะคะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ e-shifter หรือว่าเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวโหมดการขับขี่ในตัว Raptor ให้มาถึง 7 โหมดด้วยกันเลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ Wireless Charge มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังสามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือในระยะไกลได้ด้วย แล้วก็ระบบการขับขี่ให้มาค่อนข้างที่จะครบนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ที่เยอะมากๆเลยนะคะ ให้มาถึง 7 โหมดด้วยกันเลย ในตัว Raptor นะคะของเรานะคะ ตอนนี้จะผ่าน Euro 5 แล้วนะคะ ก็จะมีเพิ่มเป็นตัวน้ำยา AdBlue ขึ้นมานะคะ ตัวน้ำยา AdBlue ก็จะแยกกับตัว ถังน้ำมันแบบนี้นะคะ แยกกันเลยซ้ายขวานะคะ ตัวน้ำยา AdBlue นะคะ เราสามารถนะคะเช็คได้นะคะที่ในระบบ Ford Pass ได้เลยนะคะ ว่าเขาใกล้จะหมดหรือยัง ถ้าในกรณีที่ตัวน้ำยา AdBlue หมดนะคะ เราขับรถอยู่แต่ว่ามันขึ้นแจ้งเตือนว่าน้ำยา AdBlue หมดนะคะ อย่าเพิ่งดับรถนะคะ ให้ขับรถเข้าศูนย์บริการ เพื่อเติมน้ำยา AdBlue เลยนะคะ ถ้าในกรณีที่มันหมดแล้วลูกค้าดับรถนะคะ ตัวรถจะสตาร์ทไม่ติดนั่นเองเนาะอันนี้คือข้อควรระวังนะคะ ตัวปั๊มเบรกให้หน้าแล้วก็หลังด้วยนะคะ เป็น 6 pot กับ 4 pot นั่นเอง ตัว Raptor ของเราก็จะมีตัวสติกเกอร์แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะติดตั้งสติกเกอร์ลายไหนเพิ่มเติมก็แจ้งน้องปุ๋ยได้นะคะ จัดให้ได้เลย ตัวไฟท้ายของ Raptor ก็จะเป็นตัวไฟท้ายแบบ Full LED นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเบรกหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวไฟมันก็จะกระพริบด้วยเนาะ ตัวฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวฝาท้ายแบบผ่อนแรงหรือฝาท้ายแบบ Easy Lift นั่นเองนะคะ เบามากๆเลยเนี่ยปุ๋ยเปิดแค่มือเดียวนะคะ ก็สามารถเปิดได้แล้วนะ เพราะว่าจะเป็นตัวผ่อนแรงให้นะคะ ตัว กล้องถอยก็มีให้แล้วนะคะ ตัวกล้องถอยจะอยู่ตรงโลโก้ฟอร์ดด้านหลังนี้เลยนะคะทำงานเมื่อเราใส่เกียร์ R หรือว่าเกียร์ถอยนะคะ ตัวภาพนะคะก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอกลางเมื่อกี้เลยนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะตัว Raptor นะเขาจะมีตัว เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เพิ่มอีก 6 จุดนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้ 2 นะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ด้วย ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะเขาจะให้เตือนกันชน ระบบเบรกนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะครบครันนะคะ ขับรถได้แบบสบายใจสะดวกสบายใครที่ขับรถไม่เก่ง แนะนำเลยนะคะ ก็สามารถใช้แบบออปชันเพิ่มเติมตัวนี้เนาะให้เขาช่วยในการขับขี่ของเราได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายเนาะเขาจะมีตัวลากพ่วงไว้ให้ลูกค้าสำหรับลากรถหรือว่าติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ด้วยนะในตัว Raptor นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Raptor นะคะ งบ 200,000 แต่งล้อใส่ชุดเบรก Brembo นะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วหล่อมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะมาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ของเราได้เลยนะคะ ติดกับวงเวียนพระราม 5 เลยนะคะ หรือจุดสังเกตเลยข้างๆ ตึกอรุณวิทย์นะคะ ถนนนครอินทร์ของเรานั่นเอง ตอนนี้นะคะตัว Raptor นะคะยังมีจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับครบรอบ 29 ปีของ Ford เนาะถ้าลูกค้ารับรถภายในวันที่ 31 สิงหานี้นะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาทเลยนะคะ จากราคา 1,840,000 บาทนะคะ 1,804,000 เหลือเพียง 1,604,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเพิ่มเป็นตัวสีเทาก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ ส่วนลดแบบให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้สิทธิ์ใน All Member ยังเหลืออยู่นะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาจองรีบเข้ามาจองหรือว่าซื้อสดอันนี้ก็สามารถล็อกรถไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดสิทธิ์ได้เลยนะใน All Member และที่สำคัญนะคะ ลูกค้ายังได้สิทธิ์รุ้นนะคะ คะแนน All Member ถึง 129 ล้านคะแนนเลยนะคะ 29 ล้านคะแนน 1 รางวัลนะคะ ตัวคะแนนนะคะสามารถใช้แทนเงินสดได้นะคะ29 ล้านคะแนนก็คือได้ถึง 290,000 บาทเลยนะ แล้วก็อีก 100 รางวัลนะคะ รางวัลละ 1 ล้านคะแนนมูลค่า 10,000 บาทเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะโทรเข้ามาหาน้องปุ๋ยได้เลย หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ฟอร์ดพระราม 5 ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ จะมาบอกกล่าวข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นดีๆนะคะ รับรองว่าลูกค้านะคะไม่พลาดข่าวสารจากทางฟอร์ดแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ